สวัสดีค่ะ วันนี้พรจะมาแนะนำ การบำรุงแล้วก็ ช่วยดูแล เรื่องมดและแมลง โดยใช้ กาแฟนะคะกาแฟดำที่เราทานนี่แหละที่เราดื่มอยู่ทุกวันนี่แหละ ใช้กาแฟผงเนาะ พรใช้กาแฟ2ช้อน น้ำตาล4ช้อนแล้วก็ นม ผงชูรสนมก็ใช้นมของเจ้าตัวเล็กนี่แหละ ที่เอามาจากโรงเรียนน่ะ ชงกาแฟอะไรเรียบร้อยก็เติมผงชูรสไปช้อนหนึ่ง ผงชูรสช่วยในการ ให้ติดดอกแล้วก็ ติดผลได้ดีขั้วเหนียวเนี่ยเห็นไหมคะช่วงนี้กำลังออกดอกอยู่มะเขือเนี่ย ตัวนี้ใช้ได้ใน ผักเนาะ อันนี้พรใช้สำหรับ พืชที่ต้น เล็กๆอย่างผักอย่างมะเขือ ผักบุ้งคะน้าช่วยให้ผักกรอบ ปลอดจาก แมลงเนาะ เพราะว่ากาแฟมันจะขมมดแมลงจะไม่ชอบไม่ต้องกลัวว่าจะมีเพลี้ยหรือ แมลงอื่นๆมารบกวนผักของเรา เห็นไหม เนี่ยของพร มีที่ตรงไหนว่างๆก็ หาล้อรถเก่าๆหรือกระถาง กระบุงตะกร้ากะละมังเก่าๆใส่ดินเข้าไปแล้วก็สามารถเอามาปลูกได้ เพราะที่ตรงอื่นมันเต็มไปหมดแล้วอะ เดี๋ยวหน้าโรงรถมันว่างอยู่นิดนึง สามารถวางที่ได้วางภาชนะปลูกได้ก็ เอามาปลูกได้เลย เดี๋ยวพรจะลองพ่นให้ดูนะคะ อุ๊ยมือมันไปโดน เนี่ยก็ใช้ฉีดอย่างเงี้ยฉีดพ่น ให้ทั่ว โดยเฉพาะช่วงที่เขาติดดอกเนี่ยพยายาม ให้โดนขั้วดอกเขาขั้วดอกก็จะเหนียว เขาออกมาเท่าไหร่เขาก็ติดหมดแหละ ไม่ต้องกลัวว่าดอกจะร่วง ยกเว้นว่าของเราดกเกินแล้วก็ แต่งออก เนี่ยฉีดพ่นให้ทั่วๆเลยค่ะ รับรองถ้าเราปลูกมะเขือปลูก ถั่วฝักยาวเนี่ยหรือว่าคะน้าพวกใส่สงใส่ซิม ช่วยให้เขามี รสชาติที่กรอบหวานมะเขือของพร เวลาเพื่อนเขาเอาไปกินเนาะเขาบอกทำยังไงทำไมมะเขือมันหวานดีจังกรอบใช้อย่างนี้แหละไม่ต้องเยอะ ถ้าดูว่าห่างไปหลายๆวันเพราะว่านี้มันเป็นสารธรรมชาติใช่ไหม มันไม่เหมือนกับพวกยาพวกสารเคมีเนาะ เนี่ยแค่เนี้ย ที่มันเกาะจับอยู่เนี่ยเพราะว่าพรใช้สารจับใบผสมไปนิดนึง เพื่อให้มันเกาะมันจับได้ดี สารจับใบก็คือ น้ำยาล้างจานเรานี่แหละผสมเข้าไป จริงๆคือช่วงนี้ไม่ต้องใช้สารจับใบก็ได้เพราะว่าเป็นหน้าแล้งเนาะแต่ถ้าหน้าฝนน่ะ พยายามใช้ทุกครั้งที่เราฉีดพ่น ว่าน้ำฝนจะชะล้างอย่างหน้าแล้งไม่มีฝน แต่ที่นี่ก็มีฝนประปรายบ่อยๆ ก็เลยผสมไว้นิดนึง น้ำยาล้างจานนี่แค่ ครึ่งช้อนก็พอ พอให้ก็เกาะติดอย่างเงี้ย ก็จะจับใบได้ดี ลองดูนะคะ ใครที่ปลูกผักทานเองไม่ว่าผักบุ้งผักคะน้ามะเขือ แตงกวาถั่วฝักยาวพวกเนี้ย ขั้วดอกจะเหนียวไล่มดไล่แมลง พวกแมลงศัตรูพืชทั้งหลายทั้งแหล่ ลองดูนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าต้องการให้ผักสด กรอบ เขียวและก็ปราศจาก มดและแมลงรบกวนช่วยให้ขั้วดอก เหนียว ช่อดอกสมบูรณ์ ให้ผลผลิตที่ดีลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะคะ แค่ใช้ กาแฟค่ะ ผสมน้ำตาล ผงชูรส แล้วก็นมไม่มีนมก็ไม่เป็นไร ใช้แค่ กาแฟกับน้ำตาลก็ได้ ถ้าเสริมผงชูรสก็ยิ่งยิ่งดีค่ะ ก็จะช่วยให้ ขั้วดอกเขาแข็งแรงสมบูรณ์ ช่วยในการติดดอก อันนี้พรเพิ่งปลูก โดยการเก็บ จาก ที่เรา ลูกมะเขือที่เราเก็บไว้ให้มันแก่ เก็บไว้ลูกหนึ่งก็เอาเมล็ดมาหว่านไว้ พอเขา ต้นสัก คืบหนึ่งอะประมาณนั้นอะก็เอามาย้ายมาลงตามที่เราต้องการเนาะลงแปลงปลูก เราไม่ต้องไปหาซื้อพันธุ์บ่อยๆ อันนี้คือเคล็ดลับในการ ขยายพันธุ์ด้วยตัวเองไม่ต้องไปซื้อต้นพันธุ์นี่กรณีที่เราปลูกกินเองนะคะแต่อย่าง ถ้าปลูกเชิงพาณิชย์ก็ต้องเตรียมแปลงเพาะ มันต้องใช้อีกแบบนึงค่ะถ้ามาใช้ฉีดพ่นอย่างนี้มันก็ไม่ได้เนาะอันนั้นก็ใช้ถังใหญ่ๆเลย ผสมใส่ถังใหญ่เลย นี่คือใช้กาแฟ ของคน2ช้อนเนาะต่อน้ำ ประมาณลิตรหนึ่ง กาแฟ2ช้อน น้ำตาล4ช้อนผงชูรสครึ่งช้อน แล้วก็ นมกล่องหนึ่ง จริงๆนมอ่ะมันไม่ถึงกล่องครึ่งกล่องเพราะเมื่อเช้าชงโอวัลตินให้เจ้าตัวเล็กไปแก้วหนึ่งก็เหลืออยู่ ก็เอามาผสม นมถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ แต่ที่จำเป็นคือตัวกาแฟ ถ้าไม่มีอะไรเลยก็ใช้กาแฟก็ได้กาแฟ ละลายน้ำแล้วก็ผสมน้ำเข้าไปฉีด ถึงจะใส่มากก็ไม่มีผลต่อพืช แต่ว่ามันแค่สิ้นเปลืองแค่นั้นเอง นี่แค่แนะนำคร่าวๆ ส่วนคนอื่นจะเอาไป ปรับปรุงสูตรก็ได้สูตรใครสูตรมันเนาะอันนี้เป็นแค่สารตั้งต้นเฉยๆลองเอาไปทดลองทำดูนะคะ ได้ผลยังไงแล้วก็ คอมเมนต์มาบอกพรด้วยแต่พรใช้มานานมากแล้วสูตรเนี้ยหลายปีแล้ว ได้ผลดีมากโดยเฉพาะในมะเขือหรือถั่วฝักยาว มันจะหวานแล้วก็กรอบกรอบได้นานถั่วฝักยาวถ้าเรา ปกติทั่วไปที่ก็ทำขายอ่ะ ก็จะใช้ยาเนาะในการฉีดพ่นแต่เราทำทานเอง ทำกินเองไม่ควรจะไปใช้ สารเคมีให้เข้าสู่ร่างกายมันอันตรายตั้งแต่ ตอนเราพ่นแล้วอะฝุ่นละอองพวกเนี้ย ก็มันเข้าจมูกเราได้โดนผิวเนื้อผิวหนังเราอันตรายเปล่าๆใช้ของอย่างนี้ดีกว่าปลอดภัย เพราะกาแฟเราก็มีทุกบ้านอยู่แล้วส่วนมากทุกคนก็กินกาแฟอยู่แล้ว ถ้าบางคนที่ใช้กาแฟสำเร็จรูปก็ได้ แต่ความเข้มข้นจะน้อยกว่าเพราะเขาผสมมาเสร็จแล้วเราไม่ต้องไปใส่อะไรแค่ ชงกาแฟแล้วก็เติมน้ำเข้าให้มันเจือจางเท่านั้นเองกาแฟซองนั้นก็ สามารถทำได้ประมาณ สัก50 ซีซีเนาะใส่กระบอกฉีดแล้วก็ฉีดพ่นได้เลย ใช้ในกล้วยไม้ก็ได้นะคะกล้วยไม้ จะดอกจะบานได้นานแล้วก็ใบก็จะเป็นมันสวย อันนี้พรการันตีเพราะพรใช้ประจำ อย่าลืมนะคะ ทดลองทำดูได้ผลยังไงแล้วก็คอมเมนต์มาบอกพรด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ เราเจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ